โอ้โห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  โอ้ พี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง โอ้ โหเสียงธนู ไปแล้วพี่น้องเสียงธนูดังดีเป็นให้ปะ อ๋อ ไปแล้วครับดุยดุยครับ อ่าสวัสดีครับพี่น้องเจอกันทั้งช่องเขาคือเก่าครับ channel เขาคนพากินพากินพาเฮ็ดคือเก่าพี่น้อง วันนี้แดดร่มลมตกครับเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปปล่อยว่าวเล่นว่าวกันครับมีหลายโตหลายอันติดตามกันเลยครับพี่น้องเพราะว่าเป็นการเสียเวลาครับตอนนี้เดี๋ยวว่าวขึ้นแล้วครับ ไปลุยครับ
โอ้ได้ยินถึงบ้านผมนะ
ได้ยินถึงบ้านเลยอ่ะ
อะไรนะ
ได้ยินถึงบ้านผมอ่ะ
สะบัดมาโถเกินไป
โอ้ เอ๊ะไอ้นี้อะไรเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ
เพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้
ดุยครับ
ดุยดุยเหรอ
ร้อยสิบ
ดุยดุยครับ
ไวหวายานอะ
อืม
อาจจะแม่นครับ
ลัปเปอร์ไปเลย
หางยาวเลยนะ
แข็งไปหน่อยครับ
โอ้มาหลายตัวเลยเนี่ย
นี่ของเขาเนิบๆมีการดูเข้ามาเนิบ
<laughs> โอ้ธนูดังดี
โอ้ยลมมันไปนู่นไหมนะ
โคตรทุเรศเลยอะงานลมอะ
บ้า
การไม่เอามาด้วยวันนี้
ต้อง เอาว่ายังไง
<laughs> ที่จริงแล้วมันต้องไปทางนี้ใช่ไหม
ใช่ฮะ
ใช่ครับมันต้องส่งไป
นี่ไปไหนไม่รู้เนี่ย
<laughs>
วันเสาร์อาทิตย์เตรียมแรงกระแทกได้เลยนะ
การการด่าลูกน้องวันนี้จะลูกน้องจานส่งผมให้แค่ตรงเนี้ย ให้ผมวิ่งแบบตับแลบเลยอะ ดูที่เดิมเลยจานไม่ต้องไปเอาเสานะเอาให้ผมนะ
เดี๋ยวส่ง เดี๋ยวส่งให้เดี๋ยว เดี๋ยวส่งให้มอสสั้นๆหน่อยเว้ย
โอ้โหเหมือนเดิมเลยคนนี้
เอาอย่าไปไม่เอาเอา
ฮะเอาออกมาดิ
เดี๋ยวส่งให้มอสสั้นๆหน่อย
เนี่ยของมันเนี่ยเนี่ยเนี่ย ก็ไปคุณไปตัดกับผมเอง
ดุยดุยอันนี้มันกี่กี่เซนเนี่ย
ไอ้ก็ทีเดียวกันเองงาน
บ่ฮู้กันครับต้องถามพี่เพิ่นครับ
จริง
อ๋อ
ก็แหลมสิงห์ไงที่ไปตัดกับจานเนี่ย แหลมสิงห์มาเลย ไอ้ตรงจานเป็นคนเลือกเองแม่จำไม่ได้เฉยพอมีเมียปุ๊บจำไม่ได้เลย โอ้โหเป็นคนไปตัดไปเลือกให้
ที่บ้านไม่นิยมไผ่ตรง
โอ้โห
<laughs>
ขิงว่ะ ขิงที่มาเลยว่ะ
มันเหลายากไข่ตรงอ่ะ
ใช่มันหลอบยากฮะ
อืม เหนียว
เล่นแล้วไม่ค่อยพังด้วยเลยไม่ค่อยอยากใช้
นี่
มายังไงมอสเนี่ย
ฮะ
มอสอ่ะ
มาเดี๋ยวมันก็มา
เล่นได้สองสามปีไม่ไหวอ่ะ
แล้วงี้เราส่งไงวะเนี่ยส่งถนนนี่วิ่งไปนี่อะ
ผมส่งตรงเลยเราวิ่งตับแตกเลยอะ
มันก็วิ่งอย่างนี้ดิ
ต้องเล่นในอย่างเดียวอ่ะ
เออมัน มันก็เฉียงไปเรื่อยๆ
ว่าแล้วต้องซื้อกระป๋อคันนึง
เนี่ยมอไซค์มาแล้วนก
ไม่ต้องวิ่งใช่ไหม
ไม่แต่เมื่อกี้มึงน่าเกลียดมากเลยขี้เกียจเดินให้กูจัดเลยส่งให้กูจะแบบ
เดี๋ยวยาวนั่นอีกเหรอ
โอ้โห
ไม่มีลงมันต้องไปอีก
ลองดูไหม ลองไหมช่างนกลองสักลันไหม
เออลองลองวิ่งดู
เออเดี๋ยวให้ช่างนกหน่อย อืม
ตัวเอาไอ้นั่นผมลงผมนี่
นะ
อ่อนนกไทยมันลงเมื่อคืน
อ๋อของตานี่ไงเขาบอกอยู่ ของตาอะไรนะที่ใส่หมวกจันพี่
อะไรล่ะ
อ่า เมื่อวานตาเถือกชวนผมโม้กลับบ้านถ้าทุ่มสองทุ่มเลย ตั้งกันอยู่นั่นนะ ลมก็ไม่มี ยุงก็แดก
ต้นไม้ ลมไม่มีสรุป
ใช่ลมไม่มี จันพี่อะหลอก
อันนี้ก็ไม่
ลมดีตลอดจันพี่อะ
เสาร์อาทิตย์ดีกว่าเสาร์อาทิตย์เตรียมรับแรงกระแทกได้
เออ
เดี๋ยวปีเลย
พฤหัสนี่ก็ถึงแล้ว
ได้
ถึงแล้วแต่ว่ายังไม่แรง
นกวิ่งเนี่ยพี่ส่งให้ฮะ ทำไมมันเงียบอะตกไปแล้วมั้งนก อยู่วะ
อ๋อยี่สิบเจ็ดได้อยู่
แล้วตัวนี้แข็งน่าจะขึ้นไหมเนี่ย อุ้ยตกแตก เออธรรมดา
เดี๋ยวจ้างนกดูแลใหม่ เดี๋ยวบอยมอสมาถึงกล้วยไหนเล่ากูแบนตรงนั้น ดูแลลูกพี่ด้วย
ถามจันพี่ติดเด็กทีเราก็กินเหล้าฟรีนะจันพี่เนาะไอ้หมอละ
ไอตอนนี้ไม่เท่าไหร่ไอตอนเมื่อไหร่ที่เลิกกันนะ เหี้ยโทรหาให้วุ่น
เฮ้ยเดี๋ยวผมไปส่งให้พี่แล้ว
พี่
หาคนระบายหาที่ระบาย
ปล่อยแล้ววิ่งปล่อยแล้ววิ่งมา ไปไหนอาจารย์
ไปซื้อไอ้ฝาครอบตุ่มนะครับ
ไปไหนนะ
ฝาครอบตุ่ม
อ๋อ ขายดีเอาว่ามา
หาฝาไว้ย่างหมู
ไปครับมาเบิ้งปล่อยว่าวดุยๆครับ ดุยๆโอ้ห่างยาวเลยอะ เฟื่อยเลย มาพี่น้องครับ ถึง ฤดูกาล เล่นว่าวแล้วพี่น้องสิพาพี่น้องมาเบิ้ง มื้อนี้สิมาปล่อยว่าวดุยๆครับผม ดุยๆหางสองหางยาวเลย มาลุ้นกันพี่น้องว่าสิขึ้นเด้อ เสียงธนูสิดังดีป่ะครับเดี๋ยวเอามาเบิ้งกันครับ สงสัยจะไป ทางเดียวกันหรือมั่ง
เดียวกันแน่นอนอยู่แล้วครับนะก็เลยแบบจะวิ่งยาว
เออ
ไม่ขึ้นตัวนี้มันแข็งกว่า
พร้อมไป ไปแล้วครับอุ้ยดุยครับ โอ้เสียงธนูดังดีเลยเนี่ย มองไม่เคยเห็นเลยครับมันเหลี่ยม เอาพี่น้องอยู่แล้วครับขึ้นไปข้างบนอยู่แล้วครับ ติดลมบนแล้วครับผมนี่ ตอนนี้ติดลมบนแล้วโอ้สวยงามมากครับผม นี่ครับเป็น ยาเป็นเอ่อ ดุยดุยครับดุยดุยเลยทั้งอีสานกับเตือนอีเซลเลยเนาะพี่น้อง อีเซลหรือบาสยังอ่ะ โอ้สวยงามมากครับ ขึ้นไปสามวันแล้วเด้อพี่น้อง ผมเห็นมาปล่อยท่านอันเดียว มีสามตัวแล้วครับขึ้นอยู่ข้างบนเลยครับผม ตอนนี้กำลังติดลมบนแล้วพี่น้องกำลัง <laughs> วันนี้ก็พามาเบิ่ง ว่าวกันพี่น้องสองตัวเลยครับสามตัวเลยครับทั้งบนฟ้านะครับนี่ครับ ขึ้นพร้อมกันเลยครับ สองห้องหรือหรือดุยดุยนะครับ ดุยดุยซิ่งเนี่ยพี่น้องนะครับ สองตัวเลยครับผม เห็นไหม มันก็สิบ่ใครเห็นบันไดพี่น้องเพราะว่า เอาหัวทิ่มเลยพี่น้อง หัวทิ่มแล้ว <laughs> หัวทิ่มแล้ว หัวทิ่มแล้วสงสัยเสือกคลองกันแล้วมั้งเนี่ย หัวทิ่มลงอ่ะเสือกคลองกันแล้ว ว่าแล้วเกี่ยวกันแล้ว มัน ลมมันไปทิศเดียวกันนะมันเกี่ยวกันแล้ว โอ้บ้าวไปเกี่ยวกันพี่น้องมันไปเกี่ยวกับเสือกกันครับ มันไปหางมันไปเกี่ยวกับเสือกตัวบนครับ ลอยลงสองตัวเลย นี่ครับไปเกี่ยวกับตัวนี้ครับ <laughs> เกี่ยวกันเลย เอาหลุดแล้วพี่น้องที่เกี่ยวกันหลุดแล้วครับ หลุดแล้วหลุดแล้ว เชือกพันกันหลุดแล้วครับ เมื่อกี้นี่เชือกเกี่ยวกันพี่น้องเพิ่งเอาออกได้ครับ เดี๋ยวเพิ่งออกได้แล้ว ออกได้แล้วครับเนี่ยออกได้แล้วเมื่อกี้นี่เชือกพันกัน <laughs> ว่าแล้วมันล้มไปทั้งเดียวกันนะ ล้มไปทั้งเดียวกันมันต้องไปเจอโอ้ยข้างบนนี่เป็นว่าวนกอะ หรือว่าเป็นนก โอ้โอ้นกนก ว่าอยู่ <laughs> เชือกเกี่ยวกันพี่น้องเมื่อกี้นี่เพิ่งเอาออกจากกันได้ครับ ครับสองตัวนะที่ติดติดกันครับ เพราะว่าขึ้นพร้อมกันสามตัว ขึ้นพร้อมกันสามตัวครับ เบาแล้วเริ่มเบาแล้ว เริ่มเบาแล้วตอนเนี้ย นี่ครับตัวหนึ่ง <laughs> กลัวกลัวกลัวเกี่ยวอีกไง <laughs> ลมหมดแล้ว กำลังที่ติดล้มบนเลยเมื่อกี้นี่ นี่ล้มมันเบาแล้วครับเนี่ย สองตัวจะติดกันเลยครับ เหลืองตัวติดกันเลย ตัวหนึ่งจะอยู่ต่ำครับ ตัวนี้อยู่ต่ำกว่าครับตัวนี้ ตัวนี้อยู่ทั้งบน อ๋อลงมาแล้วลงมาแล้ว ลงแล้วลงมาแล้ว เป็นฤดูกาลแล้วพี่น้องไงช่วงนี้ก็ต้อง ว่าวแล้วครับ ช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงฤดูกาลเล่นว่าวพี่น้องโอ้หางยาวๆสวยยิ่งมาเลยพี่น้อง นี่หางสี่เมตรเลยครับ ตัวหนึ่งจะอยู่ฝั่งนี้ นี่ครับอีกตัวหนึ่งครับ กำลังเอาเชือกปล่อยเชือกออกอีกครับพี่น้องตอนนี้กำลังปล่อยเชือกออกอีกครับเพราะว่ามาถึงล้มครับมาติดล้มบน ต้องปล่อยเชือกออกอีกครับ โอ้ต่ำๆเลยพี่น้องขึ้นบักสูงเลยครับ อีกตัวนี้ก็เริ่มสีล้มอ่อนแล้วพี่น้อง สีลงแล้วครับเนี่ย ตัวนี้สีลงแล้วครับ ตัวนี้ล้มเบาครับ ล้มเบาพอถึงล้มครับตัวนี้ น่าสิเก็บแล้วครับตัวนี้ พอเก็บกลับไปคืนไม้แล้วครับ ตอนนี้ต้องเอาขึ้นไหม เดี๋ยวเอาไปเบิ้งเอาขึ้นไหมครับ มาครับต้องเอาขึ้นไหมพี่น้อง มาเบิ้งกันครับขึ้นไหมเมื่อกี้นี่เกี้ยวครับขึ้นไปแล้วเกี้ยวกัน ต้องเอาลงมาขึ้นไหมครับผม <laughs> ต้องเอามาขึ้นไหม เมื่อกี้นึกว่าตัวนั้นดีตกก็ได้เมื่อกี้นี่นึกว่าเสียวลงน้ำกันสองอัน ให้ยังมันหลุดเนาะ หลุดแล้วก็ลงน้ำกันที่เก่า
แล้ว
อ้าวเอายัง
ไปไหนนะเดี๋ยวเดี๋ยว นี่เหรอ ฮะ
นี่ไปนู่น <laughs> ไป เอาแล้วครับ เห็นแล้วพี่น้องเอาละ ปล่อยมาอีกรอบนึงครับ มาอีกรอบนึงรอมาอีกรอบนึง โอ้ลมแรงแล้ว คนชักอยู่พี่เด้อพี่น้องคนชักว่าว <laughs> ลมแรงแล้วลมแรงแล้ว ติดลมแล้วทีเนี้ย ลมแห้งแล้ว โอ้เสียงธนูไหม ธนูดังดีครับ ธนูดังดี
ปล่อยได้แล้วนะเนี่ย นกเดินกลับมาได้ยังมีลมยัง มีลมยัง ค่อยๆเดินกลับมาดิ บอกแล้วตอนที่ปล่อยวิ่งเนี่ยก็คือ ตอนเราวิ่งพอมันรู้สึกว่าตึงรีบปล่อยเลยเนาะ เราจะเดินกลับเนี่ยนกก็ดึงเนี่ย ดึงไปเรื่อยๆเลย อะไรเนาะ เอาไปพัวพันไปพันกับเขาหน่อยเถอะนก ให้เขาด่าเล่นหน่อย เดินไปพันกับเขา เดี๋ยวพวกงอนอีก ขอพันหน่อยแล้ว ไปพัน
อันนี้อยู่แล้วพี่น้องอยู่บนเลย อยู่ลบดีมันน่าเลยบัดนี้ แต่มันทายพวกใครได้ครับมันจะเว้นมันแยงตา
ปล่อยเยอะเลยลมเนี่ย
<laughs> แน่ใจนะว่าไม่เกี่ยวกันอะ <laughs>
ผมถ้าแค่เกี่ยวเดินตัวนี้เดินหนีง่ายหน่อยไม่เหมือนตัวนู้น
เออ
ของเขาว่าเอานิ่งฮะเขา
แต่ที่จริงแล้วถ้ามันถ้ามันลมมันไปฝั่งเนี้ยมันจะถ่ายง่ายอยู่
จะไปนี่ลมอ่ะ
เออ
ไม่สนเนี่ย
ไอ้นี้มันมันแยงตาไงมันมองไม่ค่อยเห็นอ่ะ เออ ดูเหมือนลมจะไม่มีลมแล้วทีนี้
เดี๋ยวพักมา
<laughs> ต้องรออีกพักหนึ่งใช่ไหม เนี่ยถ้ามันตรงๆเงี้ยคือมันลมไม่ค่อยมีใช่ไหม อ๋อ ถ้ามันลมมามันต้องสาย แต่ไอตัวนู้นมันยังสายดีอยู่เลยนะ
ไม่สู้ลมได้จุฬามันลมไม่ได้แน่เนาะ
<laughs>
มอไซค์อ่ะ เอาว่า เชือกอยู่นู่น อยู่ไหน ทำเรืออยู่นู่น ไปวางเหรอ เออ
เอาเฮียแล้วของเฮียปล่อยที่ไหนอ่ะ
นี่ ไม่ได้ปล่อยเลย
อ๋อวันนี้ไม่ได้ปล่อยใช่ไหม
เออวันนี้ไม่ได้ปล่อยนี่ว่า หยิบไปไหนมา รอบเนี้ย ถึงเนี่ยดูดูยังล็อกแรกล็อกแรกอยู่เลยเบา
<laughs> โอ้ ลองธนูครับ ลองธนูฟังเสียงธนูครับผม ดุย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 
ดูว่าจริงด้วยนะ
โอ้ทำไว้หลายตัวเลยเนี่ย
มาเวียนให้นกดีใช่ปะ ตรงไปไหวเลย
จับแตกอะตัวนั้นอะ ตัว ตัวนี้ครับ
การนกก็ดีพันกันที่บอกรีบแค่หน่อย
<laughs>
ผมไม่ค่อยดีอะนก เครื่องไม่ปล่อยมัน ไม่ติดลม
นิ่งแล้วนะไม่มีลมเนาะถ้านิ่ง
ใช่ครับลมไม่มา
แต่ตัวนั้นมันเล่นลมดีจังอะตัวนู้นน่ะ
ตัวมันตัวเล็ก
เนาะ มันเล็กเออเออเออใช่ใช่
เบาเลยครับ
<laughs> โอ้สุดยอดเลย
ของเขา ของเขามันจุดผักจุดผักมันขึ้นน้อยไป
ทำเอาอะไรทำครับเนี่ย
อ๋ออันนี้ของเพื่อนผมวายครับ
เอาเป็นหวายใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ดังดีนะ
พี่ทำไมไม่ติดเลยอ่ะ
<laughs>
ทำไมลูกพี่ผมมันไม่ติดเลยอ่ะ ฮะ นะ
อ๋อไอ้นี่จะเป็นเชือก
ติดช้า เป็นอันนี้เป็นที่ถักตะกร้าครับ
ชากะก้า
ใบสันตะกร้า
ก็ดังดีเหมือนกันนะ
ใช่ครับ ใบสันตะกร้า
มันมันเสียงมันจะแปลกกันตรงไหน
หวายมันจะดังไกลกว่าพลาสติกจะดังไปข้างหน้าเดียวเนี่ยหวายเนี่ยพี่อยู่ตรงนู้นก็ได้ยินครับ
อ๋อ อืม
มันดีกว่ามันทำยาก
หวายมันดีกว่าแต่มันทำยากใช่ไหม โอ้ต้อง
นกทำไมนกปล่อยอย่างนี้นก ปล่อยอย่างนี้
นี่ครับ มันที่แตกต่างกันตรงนี้พี่น้อง หวายก็ว่าก็เฮ็ดยากเลยฝาดหรือว่าต้องเฮ็ดบางๆ ดังดี อันนี้ก็ดัง ดังออกข้างหน้าแต่ว่าอันนี้ดังไกล นะครับ เอฟ ซี มื้อนี้ก็พามาเล่นว่าวเนาะพี่น้อง พามาเล่นว่าวย้อนว่าวกัน นะครับ เดี๋ยวพามา บรรยากาศเย็นๆสบายๆที่จันทบุรีคือเก่าพี่น้องพามาเล่นว่าวกันเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจทั้งช่องเฮานะครับขอบคุณมากมายครับผม นะครับ อี พี นี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี คือเก่าครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าพี่น้อง เวลา อี พี นี้ก็พามา พี่น้องมาแวะมาเล่นว่าวกันครับผม นะครับขอบคุณมากๆครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ